กลับมาอัปเดตกันต่อเลยผมกับในเซิร์ฟเวอร์เทเป็นพาร์ทซีซั่นที่ เก้า ถ้าใครที่เปิดคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ผมแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ลิงแนะนำเกี่ยวกับระบบทั้งหมดที่จะมาในซีซั่นที่ เก้า ครับผมและคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตต่อเนื่องถึงการรีวิวไอเทมใหม่ๆที่อยู่ใน Battle Pass ซีซั่นที่ เก้า แบบละเอียด เพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าหน้าตาและความสามารถของไอเทมแต่ละอย่างนั้นคืออะไรและมีความสามารถอย่างไรก็ไปดูกันเลยมาเริ่มกันกับไอเทมชิ้นแรกเลยผมกับระเบิดตัวใหม่ล่าสุดกับระเบิดหลัก Thermite โดยการใช้งานของเจ้าระเบิดนี้ผมจะเป็นรูปแบบของการโยนเข้าไปหาศัตรูโดยตรงเลยผม รูปแบบการทำงานของมันเนี่ยก็คือโยนไปปุ๊บระเบิดเนี่ยจะกระจายออกมาเป็นเปลวไฟบริเวณโดยรอบโดยความเสียหายของมันนะผมจะวัดจากจุดศูนย์กลางก็คือยิ่งอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางที่ระเบิดเนี่ย damage ก็ยิ่งแรงครับผมมีความใกล้เคียงกับตัวระเบิดเพลิงที่เป็นขวดครับผมก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงก็คือ โดยรูปแบบการทำ damage ครับผมก็จะตรงตามภาพนี้เลยนะถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากเวอร์ชันของ พี ซี มาผมก็คือยิ่งใกล้จุดศูนย์กลาง damage ของตัวไฟเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นและเมื่อเปรียบเทียบกับระยะกับตัวระเบิดเพลิง Molotov เนี่ยก็แนะนำว่าความห่างของการกระจายเนี่ยก็จะต่างกันผมแต่ว่า Molotov เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือไฟเนี่ย damage มันจะสม่ำเสมอกันนะแต่ว่ามันจะค่อนข้างแคบกว่าเพราะฉะนั้นผมในเรื่องของความแตกต่างระหว่างระเบิดไฟแบบใหม่กับแบบเก่าก็คือ ระเบิดไฟแบบใหม่ผมจะมี damage ในการ burst ที่แรงมากกว่าขวดเพลิงรูปแบบเก่าเพราะว่าขวดเพลิงรูปแบบเก่าเนี่ยต้องให้ศัตรูเนี่ยยืนแช่ประมาณ สามถึงสี่ วินาทีถึงตายแต่ถ้าเกิดว่าระเบิดไฟแบบไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโยนไปที่กลางตัวศัตรูโดยตรงเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งวินาทีเนี่ยศัตรูก็แทบจะ confirm ว่าตายแบบแน่นอนผมเพราะว่าเป็นระเบิดสาย burst นะและสำหรับเทคนิคการใช้งานของเจ้าระเบิดนี้ผมด้วยความสามารถของมันเนี่ยมันจะเป็นลูกผสมของระเบิดไฟกับระเบิดปกติครับผมก็คือสามารถ burst ได้และทำ damage บริเวณโดยรอบได้ก็เลยทำให้ระเบิดนี้เนี่ยสามารถใช้งานแทนระเบิดปกติที่โยนทั่วๆไปได้และใช้งานแทนขวดเพลิงได้ ก็เลยจะกลายเป็นว่าระเบิดนี้สามารถใช้งานได้ดีทั้งในโหมด team deathmatch ปกติในโหมดยึดฐานต่างๆอย่างเช่นโหมด เอ บี ซี โหมด Hardpoint ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นระเบิดที่น่าสนใจมากเลยผมเพราะว่าลูกเล่นเนี่ยค่อนข้างแพรวๆแล้วก็หลากหลายแถม damage ยังค่อนข้างรุนแรงมีพื้นที่ในการทำลายล้างค่อนข้างสูงเหมือนกันก็น่าใช้งานมากๆเลยนะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเจ้าระเบิดตัวนี้ผมเป็นระเบิดที่ได้เรียกว่าอยู่คู่กับตัวเกม Call of Duty เนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆเลยผมตั้งแต่ภาคแรกๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทีมของ Battle Pass ซีซั่นที่ เก้า เนี่ยเป็นทีมของการย้อนหลังของสงครามโลกครั้งที่สองถ้าเกิดว่าระเบิดตัวนี้จะมาให้เข้ากับทีมซีซั่นที่ เก้า เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นระเบิดที่ โอ พี มากๆเลยนะถ้าเกิดว่าวัดจากในภาค พี ซี ภาคเก่าๆและสิ่งที่เรียกว่าความ โอ พี ของระเบิดนี้ผมถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยระบบปกติถ้าเกิดว่าเราถือและโยนไปเนี่ยมันจะมี delay ประมาณห้าวินาทีใช่ไหมเราต้องกะเวลาถือแล้วก็กว่าจะง้างไปแต่ระเบิดตัวนี้พอเราโยนปุ๊บระเบิดโดนพื้นปุ๊บหรือว่าโดนอะไรก็ตามเนี่ยตัวระเบิดมันจะระเบิดทันทีเลยผมเรียกได้ว่าเป็นการ burst damage แบบทันทีแถมแอนิเมชันของการโยนเนี่ยค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าดูในภาคของ พี ซี มาก็เลยเป็นระเบิดที่น่าจับตามองมากๆ แล้วก็ต่อมาด้วยไอเทมชิ้นที่ สอง ไอเทมใหม่กับ Operator Skill Equalizer โดยรูปแบบการทำงานของอาวุธชิ้นนี้ผมจะเปรียบเสมือนกับตัว เอส เอ็ม จี คู่ที่มีความเร็วในการยิงที่สูงจัดๆเลยผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเดินผ่านหน้ามาเราเนี่ยเราสามารถยิงปรึบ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 ศัตรูเนี่ยก็แทบจะวูบดับได้ในทันทีนะอารมณ์เดียวกับถือ คิว คิว เก้า สองกระบอกในเวลาเดียวกัน โดยเจ้าอาวุธอันนี้ผมถ้าเกิดว่าเป็นในภาคเก่าๆเนี่ยจะเป็นอาวุธประจำตัวของตัวละคร Reaper ในเรื่องความสามารถและการใช้งานนะผม อันนี้พี่ลิงมองว่ามันน่าสนใจนะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย Operator Skill ที่ค่อนข้าง โอ พี เนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัว Annihilator ใช่ไหมซึ่ง Annihilator เนี่ยมันยิงได้ทุกระยะแล้วก็มีตัวช่วยเล็ง แต่พอมีตัวนี้มาเนี่ยก็คือเราเวลาเรายิงระยะประชิดเนี่ยแน่นอนว่าการลั่นกระสุนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหลบ Annihilator ได้เนี่ยเราก็สามารถยิงสวนกลับไปได้นะ หรือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับปืนอื่นๆ ที่เป็นปืนทั่วไปเนี่ยแน่นอนว่าในระยะประชิดเนี่ยมันก็จะมีตัว คิว คิว เก้า ที่สามารถฆ่าได้เร็วที่สุด แต่ตัวนี้เนี่ยยิงได้ค่อนข้างเร็วกว่า คิว คิว เก้า และที่สำคัญมันมี สอง กระบอก <laughs> ก็ต้องบอกว่าเป็นปืนคู่เลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็น Operator Skill พิเศษนะ ก็เรียกว่าเป็นปืนคู่แล้วก็ถือเดินไล่ยิงไล่ยิงครับผม แต่ถึงแม้ว่ามันจะเก่งในระยะประชิดขนาดไหนก็ตามข้อเสียของมันก็คือตัวกระสุนของผมค่อนข้างที่จะยิงปลายกระสุนเนี่ยกระจายอยู่พอสมควรถ้าเกิดว่าเรายิงระยะไกลมากจนเกินไปนะ เพราะฉะนั้น Operator Skill นี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับกรณีที่ยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางเท่านั้น เหมาะสำหรับในกรณีที่เราเนี่ยต้องการเคลื่อนที่หรือว่าบุกเร็วนะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติม โดยเจ้า Operator Skill ตัวนี้ผมจะอยู่ใน Call of Duty ภาค Infinite Warfare การใช้งานของตัวปืนเมื่อเราเนี่ยกดใช้งานมาปุ๊บ ตัวปืนนะผมจะมีลูกกระสุนให้ข้างละ ห้าสิบห้า นัด เท่ากับว่าเราเนี่ยจะมีกระสุนเนี่ยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นัดในการยิงผมกด หนึ่ง ครั้ง กระสุนจะออก สอง ลูกก็คือออกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดเพลินจนเกินไปเนี่ยกระสุนจะไหลแบบรัวเป็นน้ำเลยนะ เพราะฉะนั้นข้อแนะนำเพิ่มเติมก็คือเวลายิงพยายามจะกดค้างจนเกินไปนะ เพราะว่ายิงจริงๆเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วินาทีเนี่ยก็แทบจะหมดแม็กได้เลยนะ เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันจ่ายแบบ เอส เอ็ม จี แบบรัวๆมากๆ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Operator Skill ผมที่น่าสนใจในการใช้งาน แต่ทว่ามันจะสามารถที่จะมาทำลาย meta แล้วก็มาแทนที่ปืนเก่าๆได้หรือเปล่า อันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอมารุ้นกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะ ตอนที่ตัวเกมเนี่ยอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จริง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมาจริงแล้วมีความสามารถได้เนี่ยอาจจะต้องมีการ nerf ปืน Operator Skill อันเก่าๆอย่าง Annihilator ให้น้อยลงกว่านี้ครับผม ก็คือมันค่อนข้างเก่งมากเลยนะในตอนนี้ผม ถ้าเกิดว่าปืนใหม่มาเนี่ยมันอาจจะยังสู้ไม่ได้นะ และต่อมาก็ตามด้วย Score Streak อันใหม่ล่าสุดกับ Shield Turret โดยสำหรับแต้มในการเลือกใช้งาน Score Streak ตัวนี้ผมจะอยู่ที่ สามร้อย หน่วยในเซิร์ฟเวอร์ test ในเซิร์ฟเวอร์จริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ในเรื่องความสามารถในการใช้งานครับผม เมื่อเราทำการเก็บแต้มจนครบ แล้วเรากดใช้งานเนี่ยจะเป็นการตั้งป้อมปืนกลครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่นึกไม่ออกเนี่ยก็ให้นึกถึงการเล่นในโหมดของ Battle Royale ครับผมที่มันจะมีรถที่มีป้อมปืนกลหรือว่ารถถังที่มันจะมีป้อมปืนกลที่เป็นป้อมปืนใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนว่าในส่วนนั้นเนี่ยก็จะอัปเดตเข้ามาในภาคของ mobile ผมก็อารมณ์เดียวกับแบบนั้นเป๊ะๆเลยนะ หลังจากที่เราเนี่ยตั้งป้อมเสร็จแล้วผมเราจะสามารถที่จะใช้ป้อมปืนนี้เนี่ยในการยิงใส่ศัตรูได้ครับผม โดยกระสุนของตัวป้อมเนี่ยตอนเริ่มต้นที่ให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นัด และระยะเวลาของการทำงานของแสดงผลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง นาทีถึง หนึ่ง นาทีครึ่งกว่าๆแต่เกิดว่าจะพูดถึงการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่ากระสุนหมดหรือระยะเวลาการแสดงผลหมดเมื่อไหร่เนี่ยตัวป้อมปืนก็จะหายไปแบบอัตโนมัตินั่นเอง ในเรื่องความแรงของตัวปืนนะผมไม่ต้องบอกเลยว่าแรงตามระยะทางยิ่งใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งแรงครับผมถ้าเกิดว่าเป็นในภาคของ พี ซี เนี่ยกระสุนใช้ประมาณ สามสี่ นัดเนี่ยก็แทบจะฆ่าได้แบบ easy easy นะถ้าเกิดว่ายิงระยะไกลมากๆเนี่ยกระสุนก็อาจจะเพิ่มเป็นประมาณสัก ห้า นัด หก นัดบ้างตามปกติครับผมโดยในมุมมองความคิดของพี่ลิงเนี่ยบอกเลยว่า ตั้งป้อมขนาดนี้มัน โอ พี มากเลยนะ นึกสภาพในโหมด เอ็ม พี เล่นในโหมดที่เป็น เอ บี ซี ยึดฐาน หรือเล่นโหมดปกติเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถคุมพื้นที่หรือว่าคุมเลนเลนหนึ่งได้เลยเนี่ยแล้วศัตรูเนี่ยดันมาไม่ได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างมีผลกระทบแบบสุดๆไปเลยนะแถมในเรื่องของการใช้งานเนี่ย scorestreak ที่ใช้เรียกเนี่ยก็ยังเรียกเพียงแค่ สามร้อย หน่วยเท่านั้น พอๆกับตัว ยู เอ วี เลยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะกดใช้งานได้บ่อยแล้วก็กดได้แบบรัวๆเลยถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากในเซิร์ฟเวอร์ test และข้อมูลเพิ่มเติมเจ้าป้อมปืนนี้ผมเรียกได้ว่าเพิ่งมาไม่นานนี้เลยนะก็มากับภาค Call of Duty Modern Warfare ผมก็เพิ่งมาไม่กี่ปีนี้เองนะก็ถือว่าเป็นของใหม่แบบสดๆเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูในภาคของ พี ซี ผมเจ้าป้อมปืนนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สามารถใช้เอาไว้ในการพลิกเกมได้นะโดยเฉพาะในภาคของ Warzone ในกรณีที่เราเนี่ยไม่มีพื้นที่ cover กำบังก็สามารถตั้งป้อมปืนนี้เนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถกดดันศัตรูได้ดีขึ้น แล้วก็ด้วยลักษณะของตัวปืนนะผมที่มีลักษณะเป็นป้อมปืนที่ดูแล้วเนี่ยมีตัวโล่กันกระสุนให้ด้วยก็ตามแต่ทว่าอย่าลืมนะว่าตัวโล่กันกระสุนของมันเนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่ช่วงบนของลำตัวเราเท่านั้นนะผมถ้าเกิดว่าในบริเวณที่เป็นช่วงเท้าเนี่ยแน่นอนว่าตัวป้อมปืนเนี่ยจะค่อนข้างเปิดโล่งในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าโดนศัตรูยิงมาในช่วงเท้าเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสในการตายได้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเทคนิคในการใช้งานก็คือเวลาเราตั้งป้อมเนี่ยเราควรอาจจะตั้งหลังสิ่งปลูกสร้างครับผมที่แบบว่าเป็นพวกกองหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่สามารถบังบริเวณส่วนล่างของเราได้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคุ้มครองหรือว่ายึดพื้นที่นั้นเนี่ยแบบสมบูรณ์ศัตรูก็แทบจะ confirm ว่ายิงเรามาไม่ได้เลยนะนอกจากเขาจะโยนระเบิดมาหาเรานะหรือถ้าเกิดว่าใจดีเนี่ยก็ตั้งบริเวณตึกที่เป็นพวกอาคารต่างๆผมให้ตัวตึกเนี่ยมันบังเท้าเรานะอันนี้ก็เป็นการปิดจุดอ่อนของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะ และคราวนี้เราก็มาทำการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมที่อยู่นอกเหนือจากนี้กันดีกว่าผมเป็นข้อมูลปลีกย่อยอื่นๆก็มาเริ่มกันกับอย่างแรกเลย กับรูปเล่นของ Intro รูปแบบใหม่ครับผมในกรณีที่เราเนี่ยทำการเก็บเลเวลลง rank แล้วก็ถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บพอ rank up เมื่อไหร่เนี่ยก็จะมี intro ตัวนี้เนี่ยโชว์ขึ้นมาให้รู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยู่ rank ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นระบบที่เพิ่มความเท่ให้กับเรานะโดยพี่ลิงว่าในส่วนของ interface แบบใหม่เนี่ยมันน่าจะมีเพิ่มกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันหลุดมาเพียงแค่นี้ก่อนนะก็เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ และต่อมาผมกับตราของโหมดใหม่ที่กำลังจะมาในอนาคต ซึ่งเป็นตราของตัวมงกุฎ อันนี้ใครที่เล่นภาค พี ซี มาแล้วก็คุ้นๆอะไรเนี่ยจำได้ว่าเป็นโหมดไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ลิงก็ได้นะ เพราะว่าพี่ลิงเนี่ยนึกไม่ออกกับผม มันก็มีคล้ายๆอยู่หลายโหมด แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นโหมดไหนนะ และต่อมาผมกับข่าวดีของผู้เล่นสาย Battle Royale กับการเตรียมตัวอัปเดตแผนที่ใหม่อัลคาทาสโดยในตอนนี้ผมก็มีในส่วนตัวภาพหลุดของแผนที่เอานี้มา ก็มีหลายคนเนี่ยเก็งกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแผนที่หลุดอันนี้เนี่ยมันเป็นจริงครับผม ถ้าเกิดว่าโหมด Battle Royale จะมีด่านใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือเจ้าด่านนี้นะผมที่จะเป็นเกาะคุกกลางมหาสมุทร อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าโหมด Battle Royale มาเนี่ยแล้วมันจะมากี่คนเล่นแบบไหนได้บ้าง ก็คือจำนวนของคนที่จะสามารถลงได้ในเกาะนี้ เพราะว่าพื้นที่โดยรวมถึงแม้ว่ามันจะดูใหญ่ก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็จะเป็นพื้นที่ในขนาดกลางผมพอๆกับ map เอ็ม พี ที่เป็นขนาดใหญ่ประมาณสัก สองถึงสาม เท่านะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะมีการต่อสู้กันที่มากปกติ แล้วก็การไฟกันที่มากกว่าปกตินั่นเอง แต่ทว่าที่หลุดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวแผนที่ในเซิร์ฟเวอร์ test เท่านั้นนะผม ต้องย้ำก่อนว่ามันมีเพียงแค่แผนที่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่มาในเร็วๆนี้ผมหรืออาจจะไม่มาก็ได้เหมือนกัน อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยจะเล่นในโหมด Battle Royale มากขนาดไหน แล้วก็ถึงจุดๆที่เขาเรียกได้ว่ามันโอเคกับการลงก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครอยากให้โหมดนี้มา ก็อย่าลืมไปสนับสนุนเล่นโหมด Battle Royale ให้ได้กันเยอะๆจนถึงค่าเฉลี่ยที่คนเนี่ยหรือว่าทีมงานเนี่ยพอใจแล้วเขาก็จะปล่อย patch ใหม่มาให้เล่นกันนะ และภาพหลุดต่อมาผมกับแผนที่ด่านใหม่ในโหมดของ เอ็ม พี กับด่าน Terminal อันนี้เนี่ยก็มีภาพหลุดของตัวสคริปต์ของลักษณะของตัวด่านมาโดยรวมแล้ว โดยลักษณะของด่านนี้ผมก็คือด่านสนามบินที่ทุกคนเนี่ยใครเคยเล่นมาเนี่ยก็น่าจะพอรู้จักกับผมในภาคของ พี ซี นะ และต่อมาผมกับด่านใหม่อีกด่านหนึ่งในโหมด เอ็ม พี ผมก็คือด่าน Rebirth ด่านนี้เนี่ยลักษณะก็จะเหมือนกับโรงงานร้างครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้รายละเอียดข้อมูลเนี่ยยังมีน้อยนะด่านนี้ก็เรียกว่าเป็นด่านในภาคเก่าๆและด่านใหม่ด่านต่อมาผมกับด่านพายด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านในโหมดสองต่อสองเพราะว่าเป็นด่านพื้นที่ในขนาดเล็ก ลักษณะของตัวด่านผมจะเป็นการต่อสู้กันภายในป่าต้นสนนั่นเองนะ แล้วก็ต่อกันด้วยด่านสุดท้ายผมกับด่าน Breakdown อันนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะก็มีเพียงแค่ภาพแผนที่นะ และก็คร่าวประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตในเวอร์ชันล่าสุดของ Battle Pass Server Test Season ที่ เก้า กับการสปอยของต่างๆที่อยู่ในซีซั่นหน้าครับผมซึ่งพี่ลิงคาดการณ์ว่าของเหล่านี้เนี่ยน่าจะอยู่ในซีซั่นที่ เก้า แล้วก็ซีซั่นที่ สิบ ทั้งสองซีซั่นนี้เนี่ยแต่ถามว่าอันไหนจะมาก่อนอันไหนจะมาหลัง อันนี้พี่ลิงก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าอยู่ที่ทีมงานล้วนๆเลยว่าอยากจะเอาไหนลงก่อนก็ลงอันนั้นก่อนแหละก็สุดท้ายเนี่ยผู้เล่นอย่างเราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงตอนเข้าสู่ซีซั่นใหม่นั่นเองนะ และเมื่อเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมแทน Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาและชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ